สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ แหล่งสารสนเทศและเทคโนโลยีที่เราสามารถนำไปใช้ในด้านต่างๆได้ เชิญรับชมเลยครับ
ด้านการศึกษา คอมพิวเตอร์ช่วยสอน เป็นการนำเอาเทคโนโลยีรวมกับการออกแบบโปรแกรมการสอนมาใช้ช่วยสอนซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่าบทเรียน CAI Electronic Book เป็นหนังสือที่สร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีลักษณะคล้ายหนังสือจริง สามารถเปิดอ่านได้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ วิดีโอเทเลคอนเฟอเรนซ์ เป็นการประชุมทางจอภาพ โดยใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัย เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างบุคคล หรือคณะบุคคลที่อยู่ต่างสถานที่ วิดีโอออนดีมานด์ เป็นระบบวิดีโอดิจิทัลที่ผู้ใช้สามารถเปิดวิดีทัศน์ที่มีอยู่ในรายการได้ทันที โดยไม่คำนึงว่ากำลังให้บริการใดให้กับใครอยู่ในขณะนั้น อีเลิร์นนิง เป็นการเรียนรู้ผ่านตัวกลางที่เป็นสื่อเทคโนโลยีหรือออนไลน์ที่ช่วยลดข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่เรียน
ด้านธุรกิจการพาณิชย์ ธุรกิจเครือข่าย พัฒนาโปรแกรมหรือฮาร์ดแวร์ใด ๆ ที่จะทำลายกลไกรักษาความปลอดภัยระบบ รวมทั้งการกระทำในลักษณะเป็นการแอบใช้รหัสผ่าน การลักลอบทำสำเนาข้อมูล ข้อดี ลงทุนน้อย ข้อเสีย ค่าใช้จ่ายแฝง ธุรกิจ e-payment ธุรกิจ e-payment คือ การทำธุรกรรมออนไลน์แบบไม่ต้องใช้เงินสด ไม่จำเป็นต้องพกเงินติดตัว ไม่ต้องกลัวจะทำเงินหล่นหาย ข้อดี เพิ่มโอกาสในการค้า ข้อเสีย ความยุ่งยากและความเครียดมากขึ้น โรงแรม การดำเนินธุรกิจโรงแรมภายใต้ระบบนี้ เจ้าของโรงแรมจะว่าจ้างโรงแรมที่มีชื่อเสียงให้มาดำเนินการจัดการ ให้เจ้าของโรงแรมเป็นผู้ลงทุน ข้อดี โรงแรมที่ว่าจ้างจะได้รับบริการจากนักบริหารมืออาชีพ ข้อเสีย ขาดความยืดหยุ่นในรูปแบบของการจัดการ ธุรกิจขายของในห้างสรรพสินค้า การขายสินค้าถือเป็นแนวทางการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ง่าย และเป็นพื้นฐานของธุรกิจที่มีมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ข้อดี สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สินค้าและร้านค้า ข้อเสีย ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ขายค่อนข้างแพง การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือการทำกิจกรรมทางธุรกิจผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในทุกช่องทาง เช่น อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ วิทยุ แฟกซ์ เป็นต้น ข้อดี ลดค่าใช้จ่าย
ด้านอุตสาหกรรม ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI หมายถึงความฉลาดเทียมที่สร้างขึ้นให้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ปัญญาประดิษฐ์เป็นสาขาหนึ่งในด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมเป็นหลัก แต่ยังรวมถึงศาสตร์ในด้านอื่น ๆ เช่น จิตวิทยา ปรัชญา ข้อดี เพิ่มความสามารถให้กับฐานความรู้ขององค์การด้วยการนำเสนอวิธีการแก้ไข ข้อ 2 ช่วยทำงานในส่วนที่เป็นงานประจำ หรืองานที่มนุษย์เบื่อหน่าย ข้อเสีย AI ไม่มีความรู้สึก บล็อกเชน บล็อกเชนเป็นบัญชีแยกประเภทระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความปลอดภัย โดยเชื่อมต่อกันหลายภาคส่วนบนเครือข่ายที่มีความน่าเชื่อถือและไว้ใจได้ ข้อดี สามารถลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ หรือในสถาบันการเงิน ข้อเสีย ข้อมูลธุรกรรมในบัญชีจะถูกเปิดเผยให้ทุกคนในบล็อก โดรน ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์จะถูกเก็บในลักษณะที่เป็นฐานความรู้องค์การ พนักงานสามารถเข้าไปสืบค้นและหาคำตอบหรือหาคำปรึกษาได้ทุกเวลา ข้อดี การใช้เก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ การใช้ขนส่งและยารักษาโรค รวมไปถึงการใช้ในอุตสาหกรรมการเกษตร เช่น ฉีดพ่นสารเคมี ข้อเสีย เมื่อทุกคนสามารถครอบครองโดรนได้โดยง่าย จึงมีผู้ใช้บางกลุ่มนำโดรนบินไปเพื่อละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น โลกเสมือนจริง หรือ VR เป็นการจำลองสภาพแวดล้อมจริงเข้าไปในโลกเสมือนจริง โดยผ่านการรับรู้จากการมองเห็น เสียง สัมผัส แม้กระทั่งกลิ่น โดยจะตัดขาดเราออกจากสภาพแวดล้อมปัจจุบัน เพื่อเข้าไปสู่ภาพที่จำลองขึ้นมา ข้อดี ขยายโอกาสให้ผู้เรียนสำรวจสถานที่ที่ไม่เคยไปท่องเที่ยวมาก่อน เช่น อวกาศ หรือภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด 2. เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทำการทดลองในสิ่งแวดล้อมที่เป็นสถานการณ์จำลอง ข้อเสีย อุปกรณ์มีราคาสูงเกินไป เทคโนโลยีมีความซับซ้อนมากเกินไปที่จะใช้ในห้องเรียนธรรมดา ดิจิทัลการพิมพ์ ดิจิทัลการพิมพ์ เป็นเทคนิคการพิมพ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้แม่พิมพ์ เป็นความก้าวหน้าการพิมพ์ยุคใหม่ การพิมพ์ระบบดิจิตอลได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ตัวอย่างของเครื่องพิมพ์ดิจิตอลได้แก่ พรินเตอร์ ข้อดี การพิมพ์ดิจิทัลช่วยให้ประหยัดเวลาในการทำงาน เพราะลดขั้นตอนการทำฟิล์มและแม่พิมพ์ การพิมพ์ดิจิตอลช่วยให้แก้ไขงานได้ง่ายขึ้น การพิมพ์ดิจิตอลใช้งบประมาณน้อยกว่า เพราะไม่จำเป็นต้องทำแผ่นพิมพ์ ข้อเสีย การพิมพ์ดิจิตอลไม่เหมาะกับการทำงานที่รวดเร็ว การพิมพ์ดิจิตอลไม่เหมาะกับงานที่ต้องพิมพ์เยอะ
ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เครื่องเอ็กซเรย์วินิจฉัยโรคชนิดพิเศษ คือเครื่องเอ็กซเรย์ที่ใช้ร่วมกับสารทึบรังสี ตรวจอวัยวะต่างๆของร่างกาย ข้อดีได้ภาพที่มีความคมชัด ข้อเสียอาจมีวัตถุแปลกปลอม การส่องกล้อง กระเพาะอาหาร กล้องที่ใช้ส่องตรวจจะมีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก ปรับโค้งงอได้ ข้อดีเพื่อการวินิจฉัยโรคในหลอดเลือด ข้อเสียกรณีมีเศษอาหารในกระเพาะอาหาร สลายนิ่วด้วยเทคโนโลยีคลื่นกระแทก เทคโนโลยีคลื่นกระแทก การสลายนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะด้วยคลื่นกระแทก ข้อดีไม่ต้องมีแผลผ่าตัด ข้อเสียไม่สามารถใช้กับนิ่วขนาดใหญ่ได้ Dual Energy X-ray Absorption การเอ็กซเรย์กระดูกโดยใช้เครื่องมือวัดความหนาแน่นของกระดูกที่มีรังสีเอ็กซเรย์ ข้อดีเป็นวิธีมาตรฐาน ข้อเสียโรคกระดูกพรุนป้องกันและรักษาได้ ระบบเอ็กซเรย์แบบดิจิตอล เป็นเทคโนโลยีที่มีมาแทนที่ระบบเอ็กซเรย์ปัจจุบันที่ใช้ฟิล์ม ข้อดีตรวจพบการลดลงของเนื้อกระดูก ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เซลล์แสงอาทิตย์เพอรอฟสไกต์ เซลล์แสงอาทิตย์แบบเพอรอฟสไกต์มีโครงสร้างผลึกคล้ายแร่แคลเซียมไทเทเนียมออกไซด์ ข้อดีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเสถียรภาพของเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมยุคหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเสถียรภาพของเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมยุคหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเสถียรภาพ เครือข่ายมือถือ 5G 6G Mobile Network 5G 6G ทำให้สามารถรองรับระบบรถยนต์ไร้คนขับ เกิดบริการรูปแบบใหม่ๆ ข้อดีระบบ 4G ที่ใช้กันเป็นปัจจุบันก็สามารถทำความเร็วในการรับส่งข้อมูลได้ และวิศวกรรมควอนตัม เทคโนโลยีควอนตัมจะเข้ามามีบทบาททำให้ภาพที่เราจินตนาการไว้เกิดขึ้นได้จริง ข้อดีรวมถึงยังมีการสร้างอุปกรณ์ไฮเทคอื่นๆ เช่น ชิปสำหรับนาฬิกาอะตอม AI แห่งอนาคต ระบบปัญญาประดิษฐ์แห่งอนาคตหรือ Future Artificial Intelligence จะมีส่วนที่เป็นหัวใจหรือสมองของระบบได้แก่เทคโนโลยีการเรียนรู้ของเครื่อง การเดินทางแบบไร้รอยต่อ ข้อดีนอกจากการนำผู้โดยสารไปยังที่หมายแล้วยังบริการส่งของต่างๆ ไฟเบอร์สารพัดประโยชน์จากจุลินทรีย์ มีจุลินทรีย์หลายชนิดที่สามารถสร้างเซลลูโลส แต่เซลลูโลสในจุลินทรีย์ต่างจากเซลลูโลสในพืช กายจำลองทดสอบยา มีขนาดเท่าก้อนยางลบดินสอ และส่งถ่ายกระแสประสาทได้จริง ข้อดีสามารถออกแบบให้ใช้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนได้ วัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคล การรักษาโรคมะเร็งโดยการฉายรังสี การใช้ยาเคมีบำบัด เป็นการรักษาแบบเหมารวม
ด้านเกษตรกรรม ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ ข้อดี เป็นระบบการจัดการข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ในระบบคอมพิวเตอร์ โดยข้อมูลที่จัดเก็บ เช่น ทรัพยากรดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า เป็นต้น ข้อเสีย มีข้อจำกัดทางด้านการลงทุน ต้องมีค่าใช้จ่ายสูง และมีข้อจำกัดทางด้านเวลาเนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการจัดทำ เว็บไซต์ สารสนเทศส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร ข้อดี เป็นเว็บแสดงข้อมูลสถิติ ผลผลิตทางการเกษตรและข้อมูลพื้นฐาน ข้อเสีย ความไม่พร้อมในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชัน TVIS ข้อดีเป็นเทคโนโลยีตรวจจับน้ำฝนแบบเรียลไทม์ ข้อเสีย แอปพลิเคชันยังไม่เสถียร แอปพลิเคชัน NHC ข้อดี เป็นแอปพลิเคชันแสดงคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศ ข้อเสีย ข้อมูลไม่อัปเดตตามสถานการณ์ปัจจุบัน แอปพลิเคชัน Thai Weather ข้อดี เป็นแอปพลิเคชันพยากรณ์อากาศ ข้อเสีย ข้อมูลไม่อัปเดตตามสถานการณ์ปัจจุบัน เว็บไซต์ สารสนเทศส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร ข้อดี เป็นเว็บแสดงข้อมูลสถิติ ผลผลิตทางการเกษตรและข้อมูลพื้นฐาน ข้อเสีย ความไม่พร้อมในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล ของกรมปศุสัตว์ ข้อดี เป็นแอปพลิเคชันให้บริการความรู้ข่าวสาร ราคาสินค้า และเชื่อมโยงบริการด้านการเกษตร ข้อเสีย ความไม่พร้อมด้านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้อดี แสดงข้อมูลสารสนเทศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้อเสีย การเข้าถึงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตสำหรับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย มีรายได้น้อยอาจไม่พร้อม
ด้านการเงินการธนาคาร ตู้ ATM ทำหน้าที่ในการฝาก ถอนเงินเป็นเงินสด ที่ไหนและเมื่อไหร่ก็ได้ และบริการนี้ทำให้สามารถกดเงินสดออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่ต้องไปธนาคาร แม้กระทั่งการโอนเงิน หรือการสอบถามยอดเงินคงเหลือก็สามารถทำได้ แต่ควรระวังการโจรกรรมที่หลากหลายวิธี เช่นการติดตั้งอุปกรณ์คัดลอกข้อมูลไว้ที่ตู้ ATM บัตร ATM เป็นบัตรที่ใช้ทำธุรกรรมบนตู้ ATM สามารถฝาก ถอน โอน หรือชำระค่าบริการต่างๆ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้น ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนบัตรจากแถบแม่เหล็ก เป็นบัตรที่มีชิปการ์ด และการกำหนดรหัสพินที่ง่ายเกินไป เช่นวันเกิด หรือหมายเลขโทรศัพท์ อาจทำให้กลุ่มมิจฉาชีพคาดเดาได้ง่าย อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เป็นการทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน และอินเทอร์เน็ต ก็สามารถใช้บริการนี้ได้ และยังใช้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ลดปัญหาเรื่องการโจรกรรมผ่านบัตร ATM และลดความเสี่ยงจากการใช้เงินสด แต่ก็ควบคุมการใช้เงินได้ยาก เนื่องจากการโอนเงินหรือถอนเงินที่ง่ายขึ้น และก็เสี่ยงต่อการโดนแฮ็กข้อมูลบัญชีผู้ใช้และพาสเวิร์ด พอร์ตหุ้น หุ้นคือการลงทุนชนิดหนึ่ง หากมีหลักการและข้อมูลที่ดี การเปิดพอร์ตหุ้นจะให้ผลตอบแทนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว แต่หุ้นเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะราคามักแปรผันไปตามสภาวะของตลาด การขาดทุนจึงเกิดขึ้นได้ง่าย เครื่องรูดบัตร เป็นอุปกรณ์รับชำระเงินที่ให้ความสะดวกในด้านการบริการของร้านค้า หรือธุรกิจต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สามารถใช้ได้กับสินค้าทั่วไป และสินค้าที่ต้องผ่อนจ่าย เครื่องนับธนบัตร เป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกแก่สถานที่บริการการเงินต่างๆ เมื่อต้องการนับเงินจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติที่ตรวจนับได้อย่างครบถ้วนและแม่นยำ แถมยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องการคัดแยกเงินได้อีกด้วย แต่เครื่องนับธนบัตรนี้ไม่สามารถตรวจสอบธนบัตรปลอมได้ เครื่องตรวจธนบัตรปลอม สามารถตรวจสอบธนบัตรได้หลายสกุลเงิน ใช้ระบบการตรวจสอบพร้อมกันหลายระบบ จึงทำให้มีความแม่นยำสูงมาก และยังสามารถอัปเดตระบบเมื่อมีธนบัตรรุ่นใหม่มาอีกด้วย แถมบางรุ่นยังมีระบบการตรวจสอบแบบขั้นสูง เช่นอินฟราเรด แต่ว่าไม่สามารถตรวจสอบเหรียญได้
การธุรกิจการบิน ระบบ GDSS ในการแก้ปัญหาในการบิน ระบบสนับสนุนตัดสินใจแบบกลุ่ม หมายถึงการผสมผสานการใช้งานระหว่างซอฟต์แวร์ ระบบการสำรองที่นั่งแบบเบ็ดเสร็จ ระบบการสำรองที่นั่งเบ็ดเสร็จ เป็นระบบสารสนเทศในยุคแรก ๆ ข้อดี เป็นระบบที่รวบรวมเอาทุกบริการของระบบ CRS มารวมไว้ให้สามารถทำธุรกรรมได้ Computerized Reservation System ระบบสำรองที่นั่งผ่านคอมพิวเตอร์ เกิดจากกลุ่มสายการบินและกลุ่มรวมกันพัฒนา ข้อดี อำนวยความสะดวกในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว BMC Software BMC Software เปิดเผยว่าบริษัทการบินไทยแห่งชาติเลือกใช้โซลูชันการจัดการบริการ ICT ของ BMC ข้อมูลเกี่ยวกับ BMC Software เป็นผู้นำระดับโลกด้านโซลูชันการจัดข้อมูลองค์กร ซึ่งช่วยให้บริการต่างๆ สามารถสร้างระบบไอทีอัตโนมัติและเพิ่มคุณประโยชน์ทางธุรกิจ
ด้านความมั่นคงทางทหารและตำรวจ ว่าด้วยการพิสูจน์ตัวตน Accountability Identification and Authentication ผู้ใช้งานมีหน้าที่ในการป้องกัน ดูแล รักษาข้อมูลบัญชีชื่อผู้ใช้งาน และ password โดยผู้ใช้งานแต่ละคนต้องมีบัญชีชื่อผู้ใช้งาน ห้ามใช้ร่วมกับผู้อื่น รวมทั้งห้ามทำการเผยแพร่ แจกจ่าย ทำให้ผู้อื่นล่วงรู้รหัสผ่าน ว่าด้วยการบริหารจัดการทรัพย์สิน Asset Management ผู้ใช้งานมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อทรัพย์สินที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบไว้ให้ใช้งาน เสมือนหนึ่งเป็นทรัพย์สินของผู้ใช้งานเอง โดยบรรดารายการทรัพย์สินที่ผู้ใช้งานต้องรับผิดชอบ จะอยู่แนบท้ายเอกสารข้อบังคับนี้ การรับหรือคืนทรัพย์สินจะถูกบันทึกและตรวจสอบทุกครั้งโดยเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมาย ว่าด้วยการบริหารจัดการข้อมูลองค์กร Corporate Management ข้อมูลทั้งหลายที่อยู่ภายในทรัพย์สินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือเป็นทรัพย์สินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ห้ามไม่ให้ทำการเผยแพร่ เปลี่ยนแปลง ทำซ้ำ หรือทำลาย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ว่าด้วยการบริหารจัดการระบบสารสนเทศ พัฒนาโปรแกรมหรือฮาร์ดแวร์ใด ๆ ที่จะทำลายกลไกรักษาความปลอดภัย ของระบบ รวมทั้งการกระทำในลักษณะเป็นการแอบใช้รหัสผ่าน การลักลอบ การทำสำเนาข้อมูลเป็นต้น ด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม โปรแกรมการออกแบบ Adobe Photoshop โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมพื้นฐานช่วยให้งานออกแบบง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับ โปรแกรมนี้ช่วยส่งเสริมด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมในการทำงานของเราให้ง่ายยิ่งขึ้นครับ โปรแกรมการออกแบบ Adobe Flash โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับการออกแบบและการสร้างสรรค์งานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นโปรแกรมที่ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง โปรแกรมนี้ส่งเสริมด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมให้มีความก้าวหน้าไปอีกขั้น เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับ โปรแกรมการออกแบบ Sweet Home 3D โปรแกรมนี้เป็นการออกแบบเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้าง เช่น ที่พักอาศัย ทำให้ผู้ก่อสร้างเห็นภาพได้อย่างชัดเจน โปรแกรมนี้ส่งเสริมด้านงานวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น เหมาะสำหรับมืออาชีพเลยทีเดียวครับ โปรแกรมการออกแบบ ArchiCAD Software โปรแกรมนี้สามารถทำให้เห็นถึงภาพโครงสร้าง หรือสิ่งที่ต้องการสร้างได้อย่างชัดเจน ส่งเสริมด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับผู้ชำนาญงาน และเหมาะสำหรับมืออาชีพด้านงานวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมเลยทีเดียวครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์ Revit โปรแกรมนี้ช่วยการออกแบบให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่งเสริมด้านงานวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมค่อนข้างดีเลยทีเดียว เหมาะสำหรับการออกแบบอาคารครับ
ด้านกฎหมายและการปกครอง เทคโนโลยีสารสนเทศแอปพลิเคชัน BMAQ BMAQ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้จองคิวล่วงหน้า ข้อดี สามารถจองคิวล่วงหน้าได้ 1-10 วัน ข้อเสีย ประชาชนบางส่วนยังไม่รู้จักแอป อีบุ๊กประมวลกฎหมาย อีบุ๊กย่อมาจาก Electronic Book หนังสือสร้างด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ข้อดีสามารถดาวน์โหลดเอกสารออกมาเป็นไฟล์ได้ ข้อเสียมีหนังสือให้เลือกน้อย ไซต์ยื่นภาษีบุคคลออนไลน์ กรมสรรพากรสร้างเว็บขึ้นมาเพื่อให้บุคคลธรรมดายื่นภาษีออนไลน์ได้ ข้อดีประหยัดพลังงาน และเวลา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เว็บไซต์ที่รวบรวมคำประกาศของทางราชการ ข้อดีประชาชนได้ทราบข่าว ข้อเสียผู้ไม่ประสงค์สามารถนำมาตัดต่อได้
ด้านการคมนาคม ระบบบริหารจัดการเดินรถด้วยระบบ GPS รถใช้ GPS ของกรมการขนส่งทางบกติดตามพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานขับรถแบบเรียลไทม์ เพื่อยกระดับมาตรฐานระบบขนส่งสาธารณะ ข้อดี ให้ทราบสถานการณ์เดินรถตามเส้นทางขนส่งทางบก สามารถควบคุมพฤติกรรมพนักงานขับรถ เก็บสถิติการเดินรถด้วยอ้างอิงจากข้อมูลจำเพาะของรถแต่ละคัน ทำให้สะดวกแก่การวางแผนซ่อมบำรุง ข้อเสียหรือผลกระทบ 1. เพิ่มภาระด้านต้นทุนสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์และการดูแลรักษา 2. พนักงานที่ไม่มีความเข้าใจในวิธีปฏิบัติของการนำระบบ GPS มาใช้ จะรู้สึกว่าถูกจับผิด การกำหนดรายละเอียดทางด้านฮาร์ดแวร์ รายการอุปกรณ์ที่ศูนย์ GPS ส่วน
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเนื้อหาที่เราได้นำมาเสนอวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปของพวกเรานะครับ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ